โอ้โอ้เมาส์ลื่นมาก
โอเค
ทำไมเมาส์ลื่น
ไปนั่งรถไฟหอรอเลย อะไรกด B วิ่ง
อืม
อ๋อสำหรับ Xbox โอเค
ไม่กดอะไรวิ่ง
นั่งเร็ว
เอานั่งนั่งนั่ง
เย่เราจะไปเที่ยวกันแล้ว
ไม่เห็นเหมือนเลยบีม
ฮัน เอ็งปิดหรือเปิดไฟฉายเนี่ย
เราเปิดมั้งไม่รู้อะ
ฮัน
กดเลยเปิดปิดอะ
ผมไม่เห็นโอเค
อ๋อ
โอ้หวัดดี Judy
จะปิดอีก โอ้แม่สาวน้อย โอ้กิ่งไม้แทงตาเหรอ
ตาบอด เฮ้ยหนูเขามานี่สิ
น่ากลัวจังเลย
โอ้ยตัวอะไรวะตะเกีย
น่ากลัวจังเลยบีม
โอ้น่ากลัวเออ เกมผีอะไรเนี่ย อยากมาหนังผีเลย
เรายังงงอยู่เลยบีมมันคืออะไร
มัน โห ล้างแบบว่ากิ่งไม้ทะลุออกมาข้างในแล้ว Judy
เฮ้ยเขาใส่กางเกงในไม่เห็นนะเห็นไหม
เอ็งไปมองกางเกงในเขาทำไม
นี่เปิดไฟได้ไหมบีม
ก็เปิดอยู่
อ๋อทำไมเราไม่เห็นไฟ
มันเห็นของใครของมันมั้ง เฮ้ยจมกำลังจม ขึ้นมาดิไป
บีมมาก่อน มาก่อน
แล้วเอ็งจะลงไปทำไม ว้า เฮ้ย อันนี้หุ่นนี่ว่าหุ่น Judy
นี่เสียงอะไรเสียงคานแล้วใช่ไหม
เราไม่ได้ยินอะไรนะ
บีมเตะหน้าเราไหมบีม
โอ้นี่จะมาอยู่ใกล้เท้าเราไหม อะไรนี้รูปวาดอะไร
เข้าตู้เนี่ย เข้าตู้กดอะไร
วิ่งเข้าไปเลยนี่โอเคมากันต่อ
อ๋อไม่ใช่
อันนี้เราต้องเปิดประตู
ไงต่อประตูเนี่ย
โอเคเฮ้ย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 หนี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 
โอ้ ไม่มีเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ประตู
ตาด้านหลัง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 
อ่ารู้ด้านหลังแต่หนีไปไหน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาบีมมาแต่
อ้าว เฮ้ย
เอา เอามาดีบีม
มาดีมันมาแล้ว เอา ไปแล้ว โอเคไปต่อ
อะไรวะเนี่ย
นั่นสิ
งง
มีอะไรบ้าง
ห้องน้ำ
เข้าไปทำอะไรได้ ไม่ได้นี่หว่า
กดเลยเปิด
โอเคไปต่อ มาเร็วมาเร็ว
เข้ามาทำไมวะเนี่ย
กูดูไม่ได้อ๋อได้แล้ว ปะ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 
ต้องไปไหนดิมบอกฉันที
ตามข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าไม่กลัวผี
เสียง เสียงมันเข้าใกล้มาเรื่อยๆเลยน่ากลัวมากเลย
เอ้ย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  ถอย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  เรามาผิดที่
ทำไมไม่เห็นเลยเลย เราไม่เห็นเลยทีอ่ะ
เห็นแล้วเอาตรงนี้ผิด
เอ้า
ทางมันปิดอ่ะ
แล้วเข้ารูน้ำได้เหรอ
ไม่ได้นะ น่าจะต้องมาทางนี้แหละเออทางนี้ยังไม่ได้มา เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เออ สวัสดี
มันไปแล้ว
ขึ้นขึ้น
ต้องรูไหมรูนี้ใช่ไหม
ใช่เข้ารถรูมา เฮ้ย
โอ้น่ากลัวจัง
ไม่เห็นหลอดเลย
อันนี้อะไรอ่ะไปเช็ค
เอาไว้ป้องกันตัว อันนี้ไปได้ไหมไม่ได้ อ๋อตรงนี้มีปุ่ม
ทำไมเมื่อกี้เราไม่เข้าประตูเมื่อกี้
มันเป็นทางลัดมั้ง อ๋อนี่มาทางออก
อย่างวะ
เอออะไรวะเนี่ย
บิมหายละ
เข้ามามานี่มานี่มานี่
บิมหายบิม
เอ็งไปไหนเนี่ย
นั่นบิมเราหาบิมบิมหายไปไหนเอานี่
อยู่นี่
อ้าวไปต่อ
รีบออกจากที่นี่
ไปไหนต่อ
ไปเร็วไปเร็วไปที่เดิม
ไปไหนต่อบิม
นี่นี่นี่
อันนี้เหรอบิม
ทางนี้ทางนี้ใช่แล้ว
รู้ได้ไง
ไปเร็วไปเร็ว
อย่างวะ ไอ้บิมข้างหลังเป็นตัวอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเออเอาไปไหนแล้ว เอาหาย
ไปเช็คทำอะไรไม่ได้เลยไร้ประโยชน์จริง
เฮ้ยตู้นี้กดได้ นี่ไงให้ขึ้น
แล้วไงต่อ
หรือเปล่า
ขึ้นนี่เหรอ
ใช่ไหม อ๋อได้ด้วย
โอ้เอ้าเอ้าเอ้า ขึ้นยังไงวะเนี่ยเป็นไงวะเนี่ย
เฮ้ย ติดว่ะ ติดติดอ๋อโอเคได้ละ
มาเร็ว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 มองเห็นเร็วมาเลย อ๋อนี่เอง นี่ไปคนเลย
อ๋อ รอดมาแล้ว
ยิมทำไมบิมคานเร็วโคตร
เราไม่ได้กดค้านไง
เอ้า เราก็ไม่ได้กด
เจอผีอะเจอผี
กำลังเจอผี
นั่นอะผี
ไม่ต่อ มันมีไฟแช็กอะ
มันกลัวไฟแช็กไหม
ไม่รู้
โอ้โอเคมีทางต่อ
นี่ตรงนี้ครับนี่ไม่ได้
โอเคโอเค
อย่าก้นหันหลดอย่าหันหลังให้เราไม่ดี
<laughs> เอ็งอย่าเอาไฟแช็กใกล้เราเดี๋ยวมันไหม้
ไม่ต่อ
ไปต่อเฮ้ยเฮ้ย Judy
เอา
เอาละรีบลงไป
เอาไม่ต่อ
เฮ้ยด้านบนด้านบนเราต้องรีบลง
โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอะไรไม่รู้
Judy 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 มา
คืออะไรอ่ะ
Judy เหรอเนี่ย มันเหมือนมังกรเลยหรือเปล่า รีบลงรีบลง
อันนี้ไม่ใช่ประเทศจีนนะบีม
เอ้ยใจเย็น ไปเร็ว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 
โอ้ The Flash
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
The Flash The Flash โอ้ The Flash The Flash โอ้ The Flash โอ้ The Flash บีม
ต้องกระโดดแล้วจังหวะเนี้ย
อ๋อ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 บีม
เฮ้ยติด
อืออือแตก
อ้าว เอ้ย
เอาบีมแล้วเราอยู่ข้างล่างเฉยเลย
อ้าวเหมือนกัน กดสิ
แล้วเรามาอยู่ข้างล่างเฉยเลยได้ไง
<laughs> คงหนีไม่รอดเนี่ย
ได้ไง
ตอนนี้เราอยู่ในเมือง
รู้ไงเป็นเมืองเลยไม่เห็นเหมือนเลย
อ๋อก็นี่ไงมันเมืองไม่ใช่เหรอ
เมืองร้างชัดๆเราก็เดินไปไหนเนี่ย
เดินตามทางเอ้ย
เฮ้ยไงบีมเราเห็นคน
อะไรอะ
เราเห็นคนด้วย
เอ้ยเออตรงนั้นไปเร็ว เราจะได้รอดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมันม้าหมุนไม่ใช่เหรอ
นั่นตัวอะไรอะ เราเห็นคนด้วย
ม้าหมุน ไหนคน
เมื่อกี้เดินมาทางเนี้ยเห็นแล้ว ก็หายไปแล้ว
เอาอะไรของเองเนี่ยเองหลอนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรบีม
ลองไปฝั่งนู้นไหม
ปะปะปะ
UFO แน่นอนเลย
UFO
เฮ้ย ไปต่อไปต่อ
เราต้องไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านขวาด้านขวา
นั่นคนนี่นะ
นั่นมันยากเปล่า
นั่นมัน Judy นี่ผมเหลืองๆอ่ะ <chuckles>
โอ้ยโอเคโอเค ไปต่อไปต่อ เมืองนี้นะ
ใช่มันคือเมือง
เย้มาถึงแล้ว อันนี้ใช่ไหมทางต่อไป
ขนม
ต้องสับ power 3ที่โอเค3ที่3ที่เหรอ
แล้วเข้ามาข้างในทำไมเนี่ยมีแต่ขนม
เอ็งอยู่ในร้านเหรอ
ใช่
เอ็งลองหาที่สับ power ดิ สับพลังงานอะ
ไม่เห็นมีอะไรมีแต่ขนม
เดี๋ยว
อ๋อเจอลาบิม
ไหน
เอ้ยบิมรู้ได้ไงเนี่ย
ไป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 ด้านนอกต่อ ไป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 
ยกยกยก speedrun ให้บิม
ขี้เกียจจับเวลา
เอ้ยเหมือน Squid Game จริงเนี่ยจริงนะแต่ไม่เคยดู
อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเราเกือบตกบิม
ไม่ตายโอ้ยโอ้ยเอาอะไรเมื่อกี้
เออเมื่ อกี้ตัวอะไรมาหาบิมด้วยเมื่อกี้
เรามองไม่ทัน ไป โอ้ยเปิดประตู
เอาขึ้นที่เดิม
ไปเร็ว เปิดประตูได้แล้ว เอ้า
บีมเมื่อกี้เราเห็น Judy มาหาบีมด้วย
ทำไมเองไม่บอกให้เร็วกว่านี้
เมื่อกี้อยู่ข้างหลังไอ้
โอ้ ขึ้นมาได้แล้ว
ว้าว
เย่ประตูเปิดแล้ว
เย้สนุกจังเลยเสียจังเลยเย้เย้
เย่ไม่เห็นหลอนเลยผีที่เนี่ย
เป็นไรน่ะ
นั่นบ้านคนเปิดได้ไหม ประตูล็อก
เราต้อง
เราต้องหากุญแจเหรอ
หาเรื่อย
เลื่อยตรงนี้มีทางเข้าอยู่ด้วย
เข้าไปเลย
ปะ
นี่อะไรทำอะไรมานะ
โอ้โห
อะไร สวัสดีจ้า
เอ้ยเอ้ยระวังตายด้วยนะ
เอาเราตายแล้วบีมแล้วก่อน
นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ
เย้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 
อ๋อ ต้องหอบ
แจ้งเกิดโลกที่ทางรอบมากๆเนี่ยจะชีวิตไฟแล้วบีมตรงเนี้ย
โอ้
<chuckles> ชีวิตไฟตรงบันไดอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ เนี่ย
เห็นไหม
โอ้โหทำไมแค่นี้ไม่เห็นวะเนี่ย
เอ๊ะปิดละปิดละ
<laughs> อุ้ยเจอแล้ว สว่างมากเลยอะ
ดูดิ
ได้แล้ว
บีม
<laughs> ใจเย็นไว้
นะครับ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
โอ้ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยโอ้ทางนี้จะเรารู้เลยว่าต้องมีอะไรเลยเรารู้เลย
มีทางอะไรทางปิด อันนี้ไม่ใช่นี่หว่าโอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นี่เอง
เอสเค
แหม่เนียนนี่หว่า
อะ ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นน่ะอยู่บนหัว
นั่นตัวอะไรวะเนี่ย
ก็ไอตัวที่เราเห็นเป็นบูชายันอะไรนั่นน่ะเอ้ยเจออีกห้องแล้ว เฮ้ยเฮ้ย Judy แกมาทำอะไรตรงนี้
What?
เข้าได้ไหม
ปิดไฟบีม
เออต้องปิดไฟเปล่าเอาหายไปแล้ว เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ ทางนี้รู้เลยว่าต้องมีอะไร เราต้องหาไม้มา
มีอะไร
อะไรสักอย่าง หาไม้มาบังสักอย่าง
เอ้ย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 ตกใจหมด
อะไร
เข้าไปข้างในแล้วมันเจอ jump scare อ๋อตรงนี้ โอ้หาตั้งนาน ไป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  มันทุบต่อ โอ้โหจะรีบมุดไปไหน
ทุบให้หมด เอามาตีหน้ามันเอาไม่ใช่ นั่นแหละ ทำไมรถลอยได้อะ
ทัวร์นาเมนต์เปล่า
เฮ้ยตก
ขาหัก
ไอ้ยบีม บีมอยู่นี่
มา ไหน
ขึ้นมาบนดิบีมมองขึ้นมาบนดิ
ไม่เห็นเองเลย
ลงเข้าข้างบน
นั่นเองเหรอ
เออ
เอาสตาร์ไลน์เลย
มันมีทางเข้าด้วยทางตัน
เฮ้ยลงมาสิ
เรารู้แค่ว่าที่ที่มีแสงให้เราไปทางนั้น
หาที่
ไม่ใช่ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้เฮ้ย ตีบอสไปเลยดีกว่าเอ้าตีได้ด้วยโอ้
มันตีด้วยเหรอ
เฮ้ยตีได้ด้วยเราต้องตีบอสที่มีแสง
โปงเปงโปงเปง ตี
ตีมัน
ที่ไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตีให้มันตายไปเลยไอ้ Judy เนี่ย
ไม่ตีอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ต้องตีหัวมัน
ตีจู นั่นไงตี Judy
ตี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 เออมันจะหยุดแล้ว
ตี Judy แล้วตี Judy
ตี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 
เออเอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย ตีตี
ไม่โดน
ตีตีตี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโห Judy มาแล้ว
เปิดแล้วไหนอะประตูห้องเปิดแล้ว
โอเคหาทางออกได้เลย
เขาบอกประตูออกไปแล้วตรงไหน
ให้หาประตูนี่ไงประตู
โอ้ประตูไม่เห็นเปิดเลยมันปิดอยู่นี่หว่า
เย้